นายกรัฐมนตรี
กับ
ประธานศาลฎีกาผมว่านายกรัฐมนตรีในระดับหนึ่งของประเทศน่าจะเงินเดือนมากกว่าประธานศาลฎีกาในความรู้สึกผมนะฮะ
แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นประธานของฝ่ายบริหารไงพี่แต่อันนี้เป็นประธานของฝ่าย คือศาลฎีกาคือจริงๆด้วยตำแหน่งจริงๆประธานศาลฎีกาก็ไม่ได้
อาจจะทัดเทียมกัน ใช่ไหมฮะในด้าน
แต่เรื่องเงินเดือนนี่ผมไม่มั่นใจ
แพทย์ตำบลกับผู้ช่วยไม่น่าจะเท่า
ไม่ใช่
ถ้าเกิดสสสวเท่ากันประธานสภาต้องเท่ากัน นะครับ
ค่ะ
โฆษกสำนักนายกกับที่ปรึกษารัฐมนตรี
น่าจะเท่ากัน
น่าจะเท่ากันไหมเพราะโฆษก
แพทย์ประจำตำบลกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้ก็ไม่น่าจะเท่า
ครับไม่เท่า
ไม่เท่า
พอประเมินนะ อ่ะลองดูซิว่าจะเลือกอะไรไม่ต้องกดใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
จะให้ mark อันไหนอันแรกคิดว่าเท่ากัน
สสสว
สสสวอ่ะเท่ากันมีต่อไปครับอะไรครับ
รองประธานสภาผู้แทนกับรองประธานวุฒิสภา
รองประธานสภาผู้แทน
ใช่เลยใช้ได้
สองละ mark อะไรไหมครับ
อันนี้ผมก็เอ็นยังเป็นทางคุณปอนะฮะนายกรัฐมนตรีกับประธานศาลฎีกา
อ้างเพื่อฝากไว้หรือแบกให้เขาแบกภาระเนี่ย ช่วยกันนะ
ไม่ได้
ประธานสภาผู้แทนราษฎรกับประธานวุฒิสภา
อ้าวสี่แล้วเอาอีกไหมฮะไม้
ประมาณนี้ก่อน
จะถูกจะไม่ถูกยังเป็นการประเมินของเรายังไม่เอาจริง ไปอยู่ในรถนะฮะมีเวลา30 วิโชคลาภวาสนา30 วิตรงหน้านี้หมดแล้วหมดเลยนะใช้เต็มที่นะฮะชัดๆยังไงนะฮะไป เร็ว
สสสว
สสว
โอเค
เหมือนกัน
ครับ
กันค่ะ
รองประธานกับรองประธานวุฒิสภา
ตรงกัน
ตรงกัน
ครับ
เร็ว
อะไรคะ
เร็วครับเร็วครับ
นายกอบจประธานสก
โอ้มาเพิ่มแล้วครับมาเพิ่มแล้วครับ
ต่อเลยครับ
รปวกับผู้นำฝ่ายค้าน
โอ้มาเพิ่มแล้วครับ
นอกนั้นไม่เอา
โอ้เวลาเหลือครับถามได้
ครับครับ
แต่วาสนา
ฮะ สุดแล้วแต่วาสนามีมา
หมดเลย คือมาช้าครับเนิบๆแต่ชัดเจนมาก
รัฐมนตรีกับ
ผู้นำฝ่ายค้าน
เนี่ย
คือรัฐมนตรีเนี่ยท่านเป็นมีตำแหน่งรัฐมนตรี
กับผู้นำฝ่ายค้าน
ท่านไม่ได้มีตำแหน่ง
ครับเฉพาะจริงๆแล้วเป็นรัฐมนตรีกับผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยมันน่าจะต่างกันในด้านความสุขเพราะฉะนั้นเงินเดือนมันน่าจะต่างกันด้วยนะ
ค่ะค่ะ
นะครับ <laughs> นี่นะครับ ส่วนแพทย์ประจำตำบลกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยคาดว่าน่าจะไม่เท่า
ค่ะ
นะครับ
โอเคนะครับเคลียร์หมดแล้วนะเอานะตอนนี้ตอบอย่างเดียวแล้วครับตอบจริงแล้วนะฮะตำแหน่งไหนมีเงินเดือนเท่ากันนะครับพร้อมกดเลยครับ
รองประธานสภาผู้แทนกับรองประธานวุฒิสภา
โอเค
โอเคได้เลย
สสสว
สสสวนะฮะยัง mark แรกอยู่นะฮะเอาครับ
ได้
เอาดีเชียร์มาเชียร์มา
เชียร์แล้วเชียร์แล้ว นะครับ
ค่ะ
ประธานสภาผู้แทนราษฎรกับประธานวุฒิสภา
เอา
นายกรัฐมนตรีกับประธานศาลฎีกา
ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เอาไม่เอา
ค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกับผู้นำฝ่ายค้าน
ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาเปลี่ยนใจซะแล้วเปลี่ยนใจซะแล้วครับเป็นไม่เอาแล้วนะฮะตอนแรกบอกว่าเอานะครับเชิญครับไปต่อนะครับตอนนี้ได้มาแล้ว3
นะครับโฆษกสำนักนายกกับที่ปรึกษารัฐมนตรี บนเวที
เอาไหมครับ
เอาครับ
เอานะฮะ อันนี้คือไม่ได้พูดถึงเลยตั้งแต่แรก
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกับประธานสภากรุงเทพในรถว่าไงครับ
ถามครับ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา
ตกลงเปลี่ยนใจซะแล้วทีแรกบอกเอา
พอครับ
พอครับยืนยันนะฮะเอานะฮะตกลงเลือกมา4ครับครึ่งหนึ่งครับยืนยันนะฮะตำแหน่งที่มีเงินเดือนเท่ากันนะครับดูนะครับท่านผู้ชมพรีโอคันนี้คันที่8จะกลายเป็นรถจ่ายกับข้าวหรือไม่ครับ
จ่ายกับข้าวจ่ายกับข้าว
มาเฉลยแล้วครับสสกับสวอันนี้ตั้งธงไว้ก่อนเลยว่าน่าจะเท่ากัน
ครับ
จึงเอาอันอื่นมาเปรียบเทียบ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถูกโอกาสแตกสูง
ครับ
แต่ถ้าเกิดสสสวไม่ใช่
กาวรูดเลยฮะ
กาวรูด สสสวครับเท่ากันนะฮะ
เท่า กัน
เท่ากันนะครับคำตอบนะครับ
เท่ากัน
คำตอบนะครับ
เท่ากัน
คำตอบนะครับ
ถูก
คำตอบนะครับ
ถูก
ถูกต้องครับ ถือว่าสมมติฐานแรกนี่ดีมากไม่รู้ว่าเหตุอะไรทำไมเพราะอะไรคุณหน่อยถึงคิดว่าสสสวเท่ากัน
คิดว่าในระดับเดียวกันเนี่ยสสสวเนี่ยน่าจะระดับ
พอๆกันก็คือมาช่วยดูแลเป็นปากเสียงต่างๆแทนประชาชนต้องเท่ากัน
ต้องเท่ากัน
แล้วเป็นอย่างนั้นเอาละเป็นเรื่องนะครับ เงินเดือนแบบแท้ๆเนื้อๆ 71,230 บาท นะครับ
230 บาท
นายกตั้งแสนกว่า
แต่จะบี้เรื่องอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ มานายกอบจ.กับประธานสภากรุงเทพหรือสก
ไม่เท่ากัน
นายกอบจ.กับประธานสภานะฮะกรุงเทพนะครับสกนะฮะไม่เท่ากันนะครับคำตอบนะครับ
ไม่เท่ากัน
คำตอบนะครับไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
คำตอบนะครับ
ไม่เท่า
คำตอบนะครับ
ไม่เท่าไม่เท่า
ถูกต้องครับ ไม่เท่ากันนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาวิเคราะห์คุณหน่อยทำไงไม่เกี่ยวกันไม่ใกล้กันระดับจังหวัด
กับระดับกรุงเทพ
กับระดับกรุงเทพไม่เกี่ยวกัน
ครับ คิดว่า
ไม่น่า
เกี่ยวกัน
ไม่ใช่นะครับลองดูว่าท่านนายกอบจนี่เท่าไหร่ครับ 55,530 ประธานสภากรุงเทพสกนี่นะฮะมากกว่า 58,560 มากกว่านิดหน่อย
โชคดีที่ไม่เท่ากัน
แต่ไม่เท่ากัน ต่างกัน5 บาทผมก็ยกประโยชน์ให้แล้วถือว่าไม่เท่ากัน มาต่อไป เลือกโฆษกประจำสำนักนายก กับที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าเท่ากัน
คิดว่าตำแหน่งต่างๆนอกเหนือจากรัฐมนตรีหรือว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยในระดับนั้นน่ะเขาคงจะแค่ว่าที่ปรึกษากับโฆษกเนี่ยในการจัดเงินเดือนน่าจะเท่ากัน
ก็คือเป็นผู้ที่มาสนับสนุน
ที่สนับสนุน
ตำแหน่งหลัก
ครับ
เท่ากัน
เท่ากัน
ต้องเท่ากันนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ คำตอบนะครับคำตอบนะครับ ถูกต้องครับ ถูกต้อง ไม่รู้ว่าจากไหนไม่ได้เลือกแต่แรกด้วย วิเคราะห์จากอะไรก็ไม่รู้แบบอาจว่าถ้าเป็นแบบฝ่ายสนับสนุนมา
น่าจะเท่ากันฮะ
เท่ากันไปเลย
มันจะได้ปรับเงินเดือนกันง่ายขึ้น
มันง่ายๆแหละแต่ตำแหน่งนี้ก็เรียกว่าอันนี้แต่นี้ก็เรื่องนี้เท่ากันเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นนะฮะ โฆษกสำนักนายกนี่นะกับที่ปรึกษารัฐมนตรีนี่ 47,250 บาท
ครับ
47,000 ก็รวมๆ50,000 รองประธานสภา ผู้แทนราษฎร กับรองเหมือนกันรองประธานวุฒิสภา อันนี้ รองกับรองแล้วก็รองประธานกับประธานเท่ากัน
เท่ากันครับสสสวยังเท่ากันนี่ต้องเท่ากัน
สสวก็เราเลือกก็เอาตรงนี้เป็นตัวหลักแล้ว
ตัวหลักแล้ว
เพราะฉะนั้นรองประธานก็ต้องเท่ากันสิ
เท่ากันสิ
ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้องครับ
มันต้องไม่ผิดอยู่แล้วเข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับ เข้าใจนะครับ คิดอะไรอยู่เข้าใจนะครับ ถูกต้อง ไม่ผิดไง ของเล่นเน้นว่าไม่ผิด ไม่ผิดก็แปลว่าเท่ากันนะฮะ ก็รองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะกับรองประธานวุฒิสภาเท่ากันนะครับ 73,240 บาท
ตำแหน่งศักดิ์ศรีน่าจะเท่ากัน
เท่ากันตำแหน่งศักดิ์ศรีเท่ากัน
ครับ
เพียงแต่ว่าอยู่ซีกฝั่งตรงนี้นะฮะตรวจสอบกันหลายทางอ้าวสี่และครึ่งทางแล้วนะครับ ไปเรื่อย
ๆจ่ายกับข้าว
จ่ายกับข้าวแล้วจะจอดโชว์ไว้เลยนะ
จะจอดโชว์เลย
จอดโชว์เลยนะ
แถมฟิตตี้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
เอามาตำแหน่งประธานบ้าง ประธานสภาผู้แทนราษฎรตะกี้รองนะอันนี้ประธานแล้วนะกับประธานวุฒิสภา เท่ากัน
เท่ากัน
ก็ทุกอย่างมันก็มาเท่ากันหมดแล้วนะ
ครับ
เหลือประธานแล้วนะคำตอบนะครับ ในรถ
ถูกครับถูกครับ
คำตอบนะครับคำตอบนะครับคำตอบนะครับ
ถูก
ถูกครับ ถูก โอ้ยงงมากเลยอะสสสวเท่ากัน
รองประธาน
รองประธานเท่ากันแต่ประธานกลับไม่เท่ากันครับ เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะ
งงมากเลยประธานสภาผู้แทนราษฎรนี่ 75,590 ประธานวุฒิสภา 74,420
อุ้ยนิดเดียวเอง
ประมาณสักพันกว่าบาท แต่มันไม่ทำไมไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันไงเอ้ย
นายกรัฐมนตรีกับประธานศาลฎีกาตอนแรกเลือกไป
ครับ
ผิด ต้องเลือกนะครับเท่ากันครับนายกรัฐมนตรีของเรานี่นะกับประธานศาลฎีกานี่เท่ากันนะครับ 75,590 เท่ากับประธานสภาผู้แทนราษฎรเลยรัฐมนตรีกับผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เลือกมานะครับ ผิดนะครับต้องเลือก ต้องเชื่อในรถคือเท่ากันครับ 73,240 น้อยกว่านายกนิดนึง <laughs> นะครับมาเหลืออะไรครับเหลือแพทย์ประจำตำบลกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน คิดว่าไม่น่าจะเท่ากัน ผิด ต้องเลือกครับเพราะว่าเท่ากันนะครับแพทย์ประจำตำบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันเงินเดือนเท่ากันนะครับเลขลงตัวเลย 5,000 บาท
อุ้ยน้อยจังเลย
อันนี้เลขไม่มีเศษเลยโอ้โหมาถูกทางแล้วมันมาเขวตรงประธานเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จ่ายกับข้าวคันเดิม ขอบคุณกันหน่อย
ราชรถมาเกย